งูนะครับงู ไม่รู้ว่างูอะไรนะครับ
มันจะไม่กินด้วย
งูนะครับงู งูเข้าบ้านพี่น้องมันหมาน นะงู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  เจอแล้ว
ปิดไฟ
เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ นี่เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ เดี๋ยวจะจับมันออกไปนะครับ
จะมากินอยู่ไหมอ่ะ
เอาใหม่มาลูกเอาใหม่มา คุ้มคอมันออกไป
อืม อืม เอาลองเห็นหมดแล้ว
เอาหยังเล็กออก
อ่ะ อืม อ๋อเราไม่กินลูกไม่เอาเหรอ พับคอมันก่อน เรื่องนั่นเลยนะ
เนี่ยคือเขาไปพุ่นละครับ เขาว่าพี่ ไม่เห็นแล้ว
ไปเอา